สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักมะขามคางคกนะคะ ในภาษาถิ่นใต้
ทำอะไรคะ
บอกเลยค่ะ
หนูว่าหนูปอกไม่ดีเลยมันดำแล้วเนี่ย มันเหมือนแอปเปิลเลยอ่ะ ต้องแช่น้ำเกลือ มันแป๊บแป๊บมันดำอ่ะ ให้แม่ ให้แม่ชิม
ชิมหน่อยสิ
อ่ะ
อร่อยมากค่ะ ไม่เคยกินเลยค่ะของที่บ้านตัวเอง
ขามอะไรนะเขาเรียกมะขามบอก มันจะสุก
แต่ตอนนี้มันเหมือนแอปเปิลแล้วค่ะ
อร่อย
เหมือนไปเรื่อย